ในการทำงานในการใช้ชีวิตใครเป็นคนที่มะเดี่ยวปรึกษาบ่อยที่สุดในช่วงเวลานี้
ไม่มีอะไม่ปรึกษาใครอะ
ไม่มี
คือไม่ได้เป็นคนไม่มีไอดอลไม่มีดาราที่ชอบไม่มีเพลงที่ชอบ
แล้วแบบ
ไม่มีความฝัน
พี่ล่ะพี่ไม่มีความอันนี้แปลก
ไม่มีความฝัน
ไม่มีความฝันเหรอ
ไม่มีความฝันเพราะตอนเด็กอะแม่เดี่ยวอะ ตอนแม่เดี่ยวเด็กเนาะตอนแม่เดี่ยวทำแฟชั่นแม่เดี่ยวก็ฝันว่าอยากเป็นแฟชั่นที่แบบโด่งดังระดับโลกอะความฝันมันแบบมันยิ่งใหญ่มากใช่ไหม
อืม
แต่พอมันโตมา
อืม
การที่แบบโฟกัสความฝันที่มันยิ่งใหญ่แล้วมันสำเร็จแล้วมันเป็นไปได้ยากมันเป็นไปยากไหมทุกวันนี้ไม่เดี๋ยวเลยโฟกัสกับอะไรที่เป็นวันต่อวันอะแบบมีความสุขไปในแต่ละวันแบบเนี้ยไม่ต้องประสบความสำเร็จครั้งหนึ่งแล้วนี่คือไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกวันได้เงี้ยแบบวันนี้ฉันตื่นมาฉันจะสระผมไว้เพราะผมฉันเหม็นอ้าววันนี้ฉันก็ประสบความสำเร็จแล้วนี่หว่าวันนี้ฉันทำงานเสร็จฉันจะไปแบบไปนอนตื่นสายๆอ้าววันนี้ฉันก็ประสบความสำเร็จแล้วทำไมชีวิตคนเราต้องแบบประสบความสำเร็จในเป้าหมายใหญ่ๆในเมื่อเราประสบความสำเร็จในเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันก็ได้เงี้ย
อืม อืม การทำวันต่อวันก็คือการอยู่กับปัจจุบันจริง
ปัจจุบันจริงๆ
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ